สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่บ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกนะครับวันนี้ ปลาซิงวันอาทิตย์ สามร้อยโลนะครับบ่อหนึ่ง เนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะ เนื่องจากไม่สบายนะครับอาทิตย์ที่แล้ว เก็บกดอัดอั้นมานานนะวันนี้ต้อง จัดเต็มครับวันนี้ <coughs> แล้ววันนี้ปลาไซส์ใหญ่นะฮะปลาสามร้อยโล จำนวนปลาที่ลงสองร้อยห้าสิบโลนะฮะวันนี้ ปลาไซส์แบบ โลตั้งแต่โลหนึ่งถึงโลครึ่งนะครับวันนี้ นี่ก็มาอยู่กับน้าตั้มนะของบ่อนะครับ
มาสวัสดีครับ
อัตราค่าบริการเป็นยังไงครับบ้างครับบ่อนี้
เอาวันนี้ปลาสามร้อยโลแปดร้อยบาทนะครับก็ เรียนเชิญนะครับ ใครอยากมันต้องมานะครับบ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกนะครับช่วงนี้ปลากัดดีมากนะครับ
ดีมากนะครับปลาไซส์ดีเลยครับ
ครับผม
เปิดวันไหนบ้างครับน้าตั้ม
ช่วงนี้เราเปิด เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารสี่วันนะครับ
เสาร์กี่โลครับ
วันเสาร์จะเป็นปลา สองร้อยโลหกร้อยบาทนะครับโอเพนนะไม่ต้องจองคันนะครับมากันได้เลย ส่วนวันอาทิตย์ สามร้อยโลแปดร้อยบาทนะครับไม่ต้องจองคันเช่นกันนะครับมาได้เลยเหมือนกันแล้วก็วันจันทร์เป็นเก็บตก บ่อหนึ่งนะฮะ
บ่อหนึ่งก็คือบ่อข้างในนู้นนะครับ
บ่อแรกเนี้ย บ่อนี้บ่อนี้
อ๋อบ่อนี่บ่อหนึ่งอ๋อนู่นบ่อบ่อสองข้างในโอเค
บ่อหนึ่งครับ ใช่ครับ ก็วันจันทร์ก็สามร้อยห้าสิบวันอังคารสามร้อยที่บ่อในนะครับ ช่วงนี้ก็ฝากแมตช์ปักไว้ด้วยนะครับ วันที่ สองมีนาคมนะครับ รับยี่สิบห้าท่านนะครับ ค่าคันแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นแมตช์เขาปักสองร้อยโลนะครับ
กี่ท่านครับ
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้า
รีบจองเข้ามานะครับตอนนี้ได้ห้าท่านแล้วนะครับเดี๋ยวเต็มนะครับ
เต็มนะครับ ใครอยากสนุกนะครับวันนี้ใครอยากสนุกนะครับก็มาลองได้นะที่บ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกนะครับ จิ้มไปที่เพจเลยนะผมขึ้นเพจ ไว้ให้นะครับแล้วก็ ใครสนใจก็เข้าไปจองแมตช์บัคเดือนหน้าวันที่สองได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยว มาดูกันวันนี้ปลาไซส์ตึงๆนะครับวันนี้ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะหลุดจะขาดกี่ตัวนะฮะ แล้วก็นี่ครับ บ่อสวยนะฮะ บ่อไม่ใหญ่มากนะครับไล่ปลาค่อนข้างน่าจะง่ายนะฮะ บ่อหนึ่งนี่ผมยังไม่เคยมาตกนะปลาซิงเคยมาตกแต่บ่อสองเป็นบ่อข้างในนู่นนะฮะ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ครับว่า ผลงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนตกอีกทีครับผม
เอาเหรอครับ
อันนี้ก็จะเริ่มแล้วนะครับผม วันนี้คนราวๆมีสี่สิบคนได้ครับวันนี้ คนเยอะมากครับวันนี้ มาสามร้อยโลนะคนโหมหาศาล
จะเริ่มไหมครับ ยามเช้าวันนี้
วันนี้ไปดูกันว่า
เหมือนตลาดนัด
<coughs> จะได้กี่คน เอ๊ะจะได้กี่ตัวนะวันนี้ คนเยอะๆอย่างนี้นะ ยืนกันแน่นนะฮะ
ปลายาง
<coughs> นี่จะเริ่มแล้วนะครับผม
วันนี้ก็เอารอบคืนอย่างเดียว เราไป ชะโด
คนเยอะมากครับ ลุยเต็มที่ครับวันนี้
ลุกแล้ว
เริ่มแล้วครับผม ตรงนี้ยังเงียบอยู่นะ เงียบทั้งแถบนะตรงนี้ <coughs> ท้ายท้าย ท้ายบ่อขึ้นแล้วนะ ยังเงียบนะตรงนี้ ตัวหลัง อุ้ยระวังนะ <coughs> โอ้ย อยู่นี่อยู่นี่หว่า โอ้ย สายตัวนะครับสายตัวนะครับ สายตัวนะสายตัวนะขอเดินหน่อยครับ โอ้ยแรงโคตรดีอะ แรงดีมากครับ มาแล้วผมตัวแรก จุ่มไม่เฉยๆพี่อาม ตัวนี้จุ่มไม่เฉยๆ หลังหลังหลังครับ รอดแล้วครับผมตัวแรก หลังนะครับ โทษนะครับโทษนะครับ อุ๊ยโทษครับ เอ้า กัดตอนไหนวะเนี่ย ซ้ายตัวนะครับ กัดไม่รู้สึกเลย ไม่รู้สึกว่ากัดนะตัวนี้ เออกัดแบบงงมากนะครับ ที่น่านึกว่าเกี่ยวนะฮะ อยู่ดีหนักไปเองนะครับผม <coughs> โอ้เบี้ยว นี่ไง โดนแล้วผม ซ้ายตัวนะครับ ซ้ายตัวนะครับซ้ายใกล้ตัวนะครับ หลังนะครับหลังนะครับ <laughs> อ้าวมันด้วยเหรอ อันนี้เราจะลองจะใช้มันไปยางตัวเล็กดูแล้วนะครับผม หัว สามจุดห้า กรัมนะ
อยากลงน้ำแล้วพี่บอกไม่ใช่ลงหลายอาทิตย์แล้ว
พยางตัวเล็กอยู่นี่
ฮะ
ตัวเล็กนี่ฮะ
ยิกยิกรัวเอามาตัดหัวออกหน่อยไง
อืม สามนิ้วเอ้ยสองนิ้ว
เออสองจุดแปด ตลาดเอาการันตี
นะ <coughs> นี่ก็ ยกก็ดีนะลอง สายนี้ยกก็ดี น่าจะตึงเลย น้ำลึกนะน้ำ น้ำค่อนข้างลึกเลยนะ
ห้องไหมน้องเจมส์
ไม่เห็นเหมือนกันนะไม่ได้ดู
แถมไหม
แต่ไม่
โอเคหมดเวลาแล้ว
โอ้ยกัดใกล้ๆครับตัวนี้ อือ สายตัวนะครับสายใกล้ตัวนะครับโทษนะครับ สายใกล้ตัวนะครับ สายใกล้ตัวนะครับผม โอ้ยเฉาะหัว
สวิงมาสวิงมา
เดี๋ยวผมครับ นี่ครับผม ไม่กัดใช่ไหมเฉาะเลยครับใกล้ๆครับ headshot ครับ All New Spy นะสีเขียวนะ
ปลามงเหรอ
ฮะ
ปลามง
ปลาหม่ง headshot เลย สี่ตัวแล้วครับตอนนี้ สู้ครับลุยครับลุยต่อไม่รอแล้วนะ ปลากัดเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ อยู่ที่ว่าใครจะเจอนะ
ได้กี่ตัวแล้วเนี่ยสิบยัง แปดแล้วไม่นานหรอกตั้งหลายชั่วโมงสิบได้อยู่ละ
อย่าให้ผมช้อนนะรอบนี้ผมปล่อยเลยนะได้เยอะแซงแล้วอ่ะ <laughs> อืม สายตัวนะครับ กระจีนะผม ตัวนี้ ได้ไหมฮะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมอันนี้ อึ๊บ ผมหนีบเอา ขอบคุณมากครับนะ นี่ครับผม โดนแล้ว โหเต็มคอนะผม
ลูกผมทำไมมันไม่เต็มคอ มันอยู่นิดเนี่ยจะ
นิดเดียวใช่ไหมครับ All New Spy นะสีแดงเหมือนเดิมครับ สีโปรดปรานของผมเองนะฮะสีแดง สุดยอดนะครับ กินเคาะแบบ รัวๆนะฮะเคาะแบบเร็วๆนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามโมงครับ ยังไม่โดนกระแทกเลยนะ หาไม่เจอเลยครับ อ่ะได้พูดแบบนี้นะ สวิงผมนี่ครับนั่นเก่ง เจอกันพี่เจอกัน ขอบคุณครับ เฮ้ยกัดตอนกอเก็บเฉย
ไปแล้วครับนะเก่งเจอกันวันที่แปดครับ
<coughs>
วันที่แปดเลย อาทิตย์หน้าไปงานบวช
พี่ตูน พี่ตูน
เนี่ยปวด
พี่ตูน พี่ตูน
เก่งเก่งเก่งไอ้เชี่ยมันโคตรเก่งเลย
กอ กอเก็บนะเก่ง ดูดไปเลย
ก็เก็บมั่ง
อืม นี่ครับ
เนี่ย
ก็เก็บอยู่ทั้งวันแล้วเนี่ย
นี่กูก็เก็บเหมือนกันนะเก็บของกลับบ้าน
All New Spy ครับ ตัวนี้ไม่ได้ตั้งใจยกนะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยฮะ
อ๋อ
กอ จะกอเก็บนะครับ
ไอ้นี่นี่
เข้ามาดูดเฉยเลย
ไปแหละเจมส์มองรัก
เจอกันครับ
เจอกันนะเก่งสวัสดีครับหมดหมด
กระดี่ครับวันนี้ตัวที่สามครับสีแดงครับผม เฮ้ยหกตัวครับวันนี้ ฝ่าจะเจอนะฮะ ยอด
เย็นๆมัน
ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับผม อีก สิบนาทีห้าโมงเย็นนะฮะ ได้หกตัวนะครับผมไม่รอดนะ จะได้ครับหาไม่เจอครับ แต่สนุกครับวันนี้ คนอื่นเขาก็โดนเอาโดนเอานะแต่เราไม่โดนนะมืออ่อนเกิน ปลาก็ ขึ้นเรื่อยๆนะขึ้น คนโดนก็โดนนะ คนไม่โดนก็ไม่โดนนะคนไม่โดนก็เงียบเลยครับทริปนี้ก็จบลงแล้วนะครับผมทริปปลา สามร้อยโลที่บ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกวันนี้นะครับ ปลาสามร้อยโล จำนวนปลาสองร้อยห้าสิบตัวครับวันนี้ก็ ตอนเช้าก็ก็เดือดถือว่าเดือดอยู่นะครับขึ้นทั่วเลยฮะหัวกลางท้ายสองฝั่ง ขึ้นเยอะมากครับวันนี้ แล้ว คนประมาณสี่สิบสี่คนนะครับวันนี้ ปลาก็จะ ตื่นนิดนึงครับช่วงเช้า พอหลังจากน้ำเช้าก็ เงียบเงียบแต่ ก็ยังโดน
นักเก่งเดี๋ยวถือไปด้วย
ก็ยังมีคนโดนเรื่อยๆครับเรื่อยๆก็จะมีเงียบไปช่วงหนึ่งก็ตอนประมาณสิบโมงฮะ ผมได้ตัวที่ห้าตอนประมาณ สิบโมง กว่าๆนี่แหละ แล้วก็เงียบยาวยันสี่โมงเย็นมาโดนตรงตรงเนี้ยฮะท้ายบ่อ กำลังคุยคุยอยู่ครับกอกระดี่เก็บมา กระชากออกไปเลยฮะ <coughs> วันนี้ก็ได้จากน้ำเช้าไปสามตัวครับแล้วก็ โดนจากกระดี่ไปสามตัวนะครับ All New Spy Whip นะฮะ ฝากไว้ด้วยครับของดีทริปนี้ก็ จบแล้วครับผม ปลาก็กัดยากนิดนึงวันนี้ ช่วงสายๆใช่ไหมครับ
กัดยากครับปลาตัวมันใหญ่
วันนี้ก็ได้ไปทั้งหมด หกตัวนะพี่อาร์มกี่ตัววันนี้
เจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัวนะฮะก็ถือว่าโอเคครับถือว่าไม่เจ็บเยอะฮะเพราะว่าปลาไซส์ดีมากนะวันนี้
ใช่
ถ้า ใครชอบคลิปนี้ก็
กดละ
กดไลค์กดหัวใจกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครเข้ามาดูแล้วต้องกดติดตามให้ด้วยนะครับผม
กดติดตามด้วยนะ
<coughs> และทริปหน้าจะไปไหนก็ ฝากติดตามดูนะครับว่าจะไปลุยที่ไหนครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันทริปหน้าสวัสดีครับ